สวัสดีค่ะพบกับรายการปรลกคำปละหาดิฉันนางสาวปริวรรณการงน้ำดิฉันนางสาวอชิตยาสาชัยดิฉันนางสาวอัญชิสาสินตาไวันนี้พวกเราจะมานำเสนอคำว่าสุกกับสุกสุกตามพจนานุกรมฉบับได้ชบัณฑิตยสถานอธิบายคําว่าสุกในความหมายทั่วไปว่าเป็นคำกิราหมายถึงผลจากหามเช่นผลไม้สุกหรือหมายถึงเปลี่ยนสภาพจากดิบด้วยกลวิธีการต่างๆ อย่างต้มผัดย่างเป็นต้นเช่นต้มไก่สุกแล้วย่างเนื้อให้สุกและหมายถึงระยะที่ได้ที่หรือแก่ตัดแล้วเช่นข้าวในนาสุกเกี่ยวได้แล้วฝีสุกจนแตกต้อสุกผ่าได้แล้วโดยปริยายหมายถึงอาการที่คล้ายคลึงเช่นนั้นเช่นร้อนจนเนื้อตัวจะสุกแล้วถูกเขาต้มจนสุกและใช้เลขชายที่บวชเป็นพราพิกสุและสึกแล้วว่าคนสุกและยังหมายถึงปลั่งเป็นมันแวลวเช่นทองเนื้อสุกดี สุขที่ลงท้ายด้วยขอไข่นะคะสุขตามพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานหมายถึงความสบายกายสบายใจความรู้สึกหรืออารมณ์ประเภทหนึ่งมีหลายระดับตั้งแต่ความสบายใจเล็กน้อยหรือความพอใจจนถึงความเพลิดเพลินหรือเต็มไปด้วยความสนุกสถานการณ์ตัวอย่างโหอันนี้ร้อนอ่ะว่าแต่เรื่องนี้ไปกินอะไรกันดีอ่ะฉันอยากกิน กมันแก่กเลยกินไก่ทอดในองอ๋อร้านนั้นเขาไปลองซื้อมากินแล้วแต่แบบพอกัดเข้าไปเนื้อมันยัง,งแดงๆอยู่เลยก็เลยไม่กล้ากินกตัวมันไม่สุกก็เลยทิ้งไปแล้วพี่สายจะซื้อมากินแล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วยให้มันมีความสุกอ่ะออน่าเสียดายว่าไมนไรนะสุกกับสุกวิธีการจำง่ายๆ ไก่ต้องสุกถึงจะกินได้เหมือนของขวัญที่ได้รับเมื่อไหร่ก็มีความสุขเห็นไหมล่ะคะว่าที่การจำคำว่าสุกกับสุกง่ายนิดเดียวของว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามาชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ